ฝุ่นควันหนักขนาดเลย น้ำหูน้ำตาจะไหลหายใจกับบ่ทั่วปอด ตายตายจะอีปีโบเกอยู่บ่ได้ละ
แม่นนะเติมค่ะฝุ่นนี่หนาขึ้นมาหลายวันละติดต่อกันมาเป็นหลายวันเลยบอกเลยว่าเป็นสีแดงนะส่งผลกระทบของร่างกายเนี่ยบดีแล้วก็จะไปไหนมาไหนกันลำบากลำบากเลยอ่ะ
แม่นครับปีบุเกปัญหานี่กระทบกับเฮาทุกคนเลยบอกว่าจะเป็นละอ่อน คนใหญ่ คนเฒ่าคนแก่ได้รับผลกระทบหมด เป็นปัญหาใหญ่ขนาดอยู่ในตอนนี้บอกว่าจะเป็นเทศบาลนครลำปางเฮาหรือว่าหน่วยงานต่างๆก็ได้ออกมาตรการออกมาป้องกันและแก้ไขปัญหานี้คือฝุ่นควันลดน้อยลงสำหรับเฮาชาวลำปางทุกคนที่กระทบปัญหาอยู่ในตอนนี้
เจ้า
มีวิธีป้องกันตัวเองจะได้พ้องครับ
เจ้าสิ่งที่พวกเขาทำได้ตอนนี้ก็คือว่าปกแมสไปไหนมันตัวไหนเจ้าเวลาออกนอกบ้านหรือทำกิจกรรมหรือออกกำลังกายตีลงแจ้งงดทำกิจกรรมก่อให้เกิดฝุ่นควันนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นการเผาขยะเผากิ่งไม้ใบไม้เผาวัชพืชแห้งหรือเผาป่าเพื่อหาของป่านี่ก็เป็นเองหนึ่งมาตรการและวิธีป้องกันตัวเองตีเทศบาลนครลำปางขอความร่วมมือจากบ่อแม่พี่น้องชาวลำปางทุกคนฮือปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดในช่วงนี้ตัวเจ้า
ครับนอกจากนี้เราก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันป้องกันปัญหานี้หากพบเห็นการลักลอบเผาหรือเผาในจีลงแจ้งภายในเขตเทศบาลนครลำปางย้ำนะครับภายในเขตเทศบาลนครลำปาง
เจ้า
สามารถโทรแจ้งได้ที่เบอร์หนึ่งเก้าเก้าได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับมาตรการขั้นเด็ดขาดเจอจับจ่ายจับคนเผาได้ผู้ว่าจ่ายฮือ ห้าพัน บาททันทีที่รับเป็นคดีครับเป็นรางวัลนำจับสำหรับคนที่เผาป่าและคนที่เผาก็จะได้รับโทษตามกฎหมายทันทีทั้งจำทั้งปรับขอบคุณภาพจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางครับ
เจ้านี่ก็เป็นปัญหาตีส่งผลกระทบของเขาโดยตรงด้วยนะเจ้าส่งผลทั้งกระทบสุขภาพและก็รวมไปถึงเศรษฐกิจของชาวลำปางของเขาตัวเพราะฉะนั้นทุกคนนะเจ้าต้องร่วมมือช่วยกันป้องกันระวังให้บ่มีการเผาในตีโล่งแจ้งนี่เป็นสาเหตุของปัญหามลพิษทางอากาศอย่างต่อนี่เพื่อของเราทุกคนนะเจ้าอย่าลืมสวมใส่แมสทุกครั้งตีออกนอกบ้านหรืออยู่ตีโล่งแจ้งกันตัวนะเจ้าว่าแล้วเราก็ใส่กันเลยเจ้าน้องเติม
ใส่กันเลยครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับเฮาสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนป้ากันไม่ได้ตีรายการห้าแยกVarietyครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า